ป๊าดหุ่มนี่พี่น้อง
นี่ยังเป็นแถวเป็นหมู่อยู่ครับนี่
แม่นครับ ยังมีจุ่มอยู่
แม่นครับ
นี่เป็นหมอกของแท้
ฝนก็บ่ตกมาแน่เนาะ
แม่นครับ
ช่วงนี้ปนแสบแกงแสบครับ นี่
มันแห้งแห้งเนาะ
แม่นอุ้ยพี่ครับ
สองสามมื้อแล้วครับ
วันนี้ไม่น้อย
เอาไว้ปกไว้
ตะไคร้ อืม เอา เหลืออยู่สามดอก
ไปสามดอก
เทิงดอกหนึ่ง
สองบ่าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุภูสุขคนครับมาปอกกับสบาวทั้งดอยสูงครับผมมื้อนี้
วันนี้เปลี่ยนหมายเปลี่ยนพิกัดครับผมมาทางจังหวัดลำพูนครับผม
แมนครับผม แมนครับ
มาเลาะเห็ดตะไคร้เนาะ
แมน
บ่ได้มาหลายอาทิตย์แล้วครับ
บ่ได้มาจอบเบิ่งโดนนะครับผมมื้อนี้ก็เลยได้มาจอบเบิ่งครับผมตอนนี้ก็ย่างมาฮอดเครื่องดอยแล้วครับเลยอีกเครื่องนึงจะจะฮอดหลังดอยครับผม มื้อนี้มาพ้อเห็ดแล้วครับ ช่วงนี้เป็นเห็ดน้ำหมอกเด้อครับนี่
อยู่มือครับสองมาเบิ่งครับผม
ช่วงนี้ปนแสบแกงแสบครับ
ดีมากดอกหนึง
มันไว้ในดิน ตะไคร้ เห็นมองละดอกครับผม
แม่นครับคลิปมื้อนี้ก็คลิปใหม่เด้อครับผม
เมนครับผม
วันที่ยี่สิบหกตุลาครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับผม
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมนครับ
เป็นเห็ดใหม่ครับ
ลุ่นไปน้ำสองเบาครับผมย่างไปเรื่อยๆครับ
นี่ครับดอกนี้
หลังแตกก็จะเห็นกอแดงเลยครับ
เอา
ปนแสบเลยเด้งามนี่
ป๊าดหุ่มนี่พี่น้อง
นี่ยังเป็นแถวเป็นหมู่อยู่ครับนี่
แม่นครับ ยังมีจุ่มอยู่
แม่นครับ
นี่เป็นหมอกของแท้
ฝนก็บ่ตกมาแน่เนาะ
แม่นครับ
เห็นช่วงนี้แกงแสบปนแสบเด้อครับผมที่ดอกนึง
อาจจะออกประมาณสองสามมื้อ
เมียน
มันมีคนขึ้นมาครับ
เรื่องดอกเพิ่นก็แห้งเน่าไปเลย
เห็นปะ
ตัวนี้คูแล้ว เหลืออยู่สามดอก
ไปสามดอก
เทิงดอกหนึ่ง
บ่คิดว่าสิออกเนาะ
เมียน เพราะว่างานกับมาดินแห้งเนี่ยแห้งครับ
โอ้ออก สองสามมื้อแล้วครับ
วันนี้ไม่น้อย
เอาไว้ปกไว้ โอ้ยทำนี่ก็ถือว่ามันเติบ
เมนครับผม
ไปตำป่นมา
เมียนไปย่าง
เหี่ยวเหี่ยว
ปนแซ่บแต่ได้นี่แนวนี้ เป็นว่าเห็ดกอแดงครับ หลังแตกเบิด พี่ดอกหนึงป่ะ
ไป
คือเรื่อง
ถ้ามามังหันจะสองสามมือครับผม
แต่มาตอนตอนนึงหน่อยที่ได้ดอกงามอยู่ครับ
มาของเถอะอะไรมางามเลย
อืมจริงครับ
ย่างไปจนเกือบสุดแล้วครับผม อันนี้ยังเบาขาวๆไม่ไข่บน
ผมเมียนใบไม้
แม่นบ่
เมียน ไหนปนนึงอยู่ครับ ใบอย่างของเขาเนี่ยตำปนครับนี่
เมียนครับ แน่นี่เนาะ
เน่าถิ่มหลายครับผมบ่ได้มาโดนเหรอครับ
ครับใคร เมียนแต่ว่าเฮ็ดกอก็ออกอยู่นะว่าเนาะ
เมียนครับผม
ครับ
ก็อีหลังแตกเฮ็ดนี่กำลังแตกกันครับไง ขันมาสองสามมือที่แล้วคือที่ได้หลายกว่านี้อยู่ครับที่ได้ดอกนึง
ครับ น่ะเห็นเนาะครับแต่ยังมีอยู่
แต่หากสิบ่หลายครับผม นี่
มันแห้งแห้งเนาะ
เมียน
ไปย่างลงมันครับผม ผู้ใดอยากได้เห็ดกอกับมีเด้อครับผม
เหมือนข้าวขาวแม่นมัน
ว่า แม่นบ่
เมียนนะ
พาพี่น้องย่างลงครับผม นี่มาสำรวจเบิ่งครับผม นับมือ ที่กลับได้แล้วครับผม
เมียนครับ
เวลาประมาณเดือนธันวาครับผม
มันจะมาซ่อมมึงครับผมถ้าเพิ่นออกลายก็สิได้มาเนาะ
ครับ
อันนี้เพิ่นออกซ้ำนี่สองบาทก็สิเก็บเห็ดกอครับผมแล้วก็สิพาผู้บกบกครับผม
ดี ครับ ป่าทางผีเพิ่นก็บ่ให้ใส่เนาะทางเหนือ
เมียน
ของมาก็ซื้อตุ้มซื้อหนีมาอยู่ครับผม
ซื้อสุ่มมาอย่างดีก็นั่นสิไปซื้อโครงไก่มาใส่ใส่ใส่หยังก็ใส่หมุ้งครับผม
ครับผม
เพิ่นว่าเพิ่นใส่บ่ได้ครับเพิ่นห้ามเนาะ
แม่นครับ
สองบาทก็เลยบ่ได้ใส่ครับ
นี่ หาเห็ดกับยางครับผม ใบไม้กบแก๊บกบแก๊บเลย
นี่เดี๋ยวป่ะ
นี่บ่
ข้างล่างนี่มันซุ่มอยู่เนี่ยข้างๆนี่
แต่ว่าหาหาได้ ข้างล่างเนาะเพิ่นตุ่ม
แม่น มันขึ้นไปเครื่องแดดเพิ่นแห้งครับมันต้นไม้มันเครื่องแห้งก็บ่ได้
นี่ว่าเฮาย่างลัดลงทางนี้เลยบ่
นี่บอก
แม่นคือสิใกล้กว่ากันเดะ
ขึ้นไปย่างมาไปหารถเนาะ
แม่น สองบ่าวก็ นับมือสิกลับครับผม
แม่นครับ
ไปสิจะข้าวพุ่นละครับผมประมาณพฤศจิกา เกือบธันวาพุ่นละครับ
แม่นครับผม
ว่า
ปกติปีที่แล้วสองเบากลับวันที่ยี่สิบพฤศจิกาครับ
แม่นครับ
นี่บ่แน่สิได้กลับมื้อใดครับ
แต่ฝนมามันก็สิออกอีกอยู่เนาะ
แม่นแต่ว่า
เห็ดไข่เห็ด
ดอยเห็ดก่อนดินยังซุ่มอยู่อยู่เด้ เดี๋ยวบ่ถือก็ว่าแห้งบ่ถือก็ว่าซุ่มครับผม ปกติต้องมางานน้ำนี่ก็ได้เก็บครับนี่ นั่งสีสีซ้ายแล้วก็ก้อนไงครับ
แม่นครับ
ไม่น่างาน เจ็บ ทำไมใส่เกิดบูดแบบนี้หนา
แต่ที่เอื้อยย่างลัดขึ้นมาทางนี้เนาะ
แม่ในพยางแล้วสิมันนี่ ทำไมยางขึ้น
เราก็ย่าง ดิ่งลงไปพวกเราสิย่างอ้อมลงไป ย่างเบิ่งเห็ดไปนำครับเพราะว่าเพิ่นออกอยู่ นำหน้าผาสิครับผม
ข้างทางนี่เพิ่นเพิ่นท่านแข็งแห้งครับผมเพิ่นยังซุ่มดีอยู่ คิดว่าน่าจะออกอยู่ ไม่สิออกบ่ออกนะ อันนี้เป็นพักนึงได้เหมือนกับพักนึงอีก
มีสองพัก
สามพักจนถึงหอดถึง นี่ครับ ก็ยัง ก็เนี่ย ไอ้กอเนี่ยเป็นไอ้ตะไคร้มากอยู่ห้องยัง หมาเพิ่นออกได้บายมาให้ครับโอ้เอาไปแต่บ่หวานบ่ไหวครับ
ขึ้นหลายก็เมื่อยครับผม มันสูง
ดอยนี่สูงแห้งครับผม ขึ้นอยู่สามพักก็สิฮอดข้างหลังดอยครับผม อันนั้นบ่แม่นตื้นนะครับ ลงไปอีก สั้นลงไปอีก ดอยผ้าน้ำพุนี่ไม่ใช่ดอยสูงสูง
ลำไยเพิ่นนะ อยากกินลำไย ไปขอซื้อมัน มันสิอยู่บ่เนาะ
นั่นของทางไอ้นี่
แม่นบ่มีอยู่บ่
หนังจากนั้นเพราะว่าปกติมันก็ไปขายของทางนะ
ย่างมานำสองบ่าวครับผม
หนังตรงนี้ครับ ห้อยงานนะเจ้า ถ้าเพิ่นจอดน้ำดานน้ำครับเพิ่นบ่ได้ออกทัวร์ด้วยครับเห็ดดานเพิ่นเห็ดดานเห็ดลมครับ
แม่นครับ
เขาเจ้าอันพี่น้องว่าพี่น้องเพิ่นก็สิย่างน้ำคลองเก่าเพิ่นครับเพิ่นก็สิหาน้ำขังคลองเก่าเพิ่นเพิ่นสิย่างเป็นจุดเป็นจุดไป
นี่อีกสิ่ง
นี่ ไม่ขึ้นก่อน
ใกล้สิฮอดแล้วบ่
อันนี้พักแรกลงไปอีก
ว้าคือสูงแท้
สูง ของขา
กว่าสิได้เห็ดครับผม
รอยนี่สูงครับแต่ย่างยากครับมันก้อนง่ายแห้ง เหนียวเดียว
เหนียวใหญ่นุ่มเหนียว มันจะเป็นคลิปยากครับผม จังไดก็ฝากเบิ่งฝากแย่ง สองบ่าวฝากกดไลค์ให้สองบ่าวนำเด้อ
นี่เป็นอีกพักหนึ่งผมจะต้องไปอีก นี่คือจะออกดีนะครับ นี่เนี่ยเราจะเยี่ยมป่ะ ว่า
ใส่แล้วอ่ะข้างใส่แล้วมีพักเดียว
พักนึง นั่งฝุ่นพักนึงได้ไหม
นี่ครับ
อย่างเงี้ย มีความอยู่
อันนี้ไม่ใส่ใส่ที่หัวทางแล้ว
มันว่าแม่นได้บ้าง เรื่องก็อีกไกลเติบด้วยนะ
ตัดเอา น้ำใหม่น้ำเลือดเปล่า ไปย่ำ ย่ำหนอ
แข็ง
ฮะ
แข็ง นี่ที่เหรอครับตอนมาปีนขึ้นไป
ขาลงเลยครับผมสั้นขนาด
ต้องกำลังขาต้องยั่งอย่างนี้เลยนะครับ
เรียนครับ
ยังไม่รอนะอีกพักนึงจะลงไปอีกเลย
นั่นเลย เขาบอกพอเป็นหมูเป็นหมูนี่เนาะ
ปกติเขาไปห้องสั่งเนี่ยปีก่อนๆ ผมว่าเห็นต้องวานยีดอนอยู่ไล่หลายครับ
ครับ
หอดขาเพิ่นอยู่นักเขียนคิดว่า เป็นไหนมาเนี่ย
พูนดอยที่เขาไปหาโอ้
แต่พูดนี่ถ้าพูด
ไม่หลาย
เป็นหมุนใบขึ้นไหวบ้างคุณจะออกออกหอดด้วย มันท่านในหอนี้อยู่
เห็ดละโงกที่เพิ่นหามาอาจจะเป็นทางอื่นนะ บ่แม่นทางลำพูน
ว่าเพื่อนไหน ภาคบอกว่าเพื่อนว่าเพื่อนเคยออกอยู่ลำพูนไหม
แม่นบ่
อืมมองไปเข้าไป
โอ้ สูงครับ
ยางก็หอดข้างล่าง ยังน่าขึ้นที่บืนด้วยกัน ถ้ามีสามเถี่ยกับบ่หอดหลังคู่
แม่น
ตาลงอย่างเงี้ยเลยเรื่อยๆเลยครับก็ต้องหาตรงย่างไม่ดี
ไปสิฮอดแล้วครับผม
ใส่ละ
มีพักสุดท้ายมั้งบ่นี่
แม่นี่นะ อย่างย่างต้องไปอีก เดี๋ยวใหม่ๆจึงกรอบครับ ข้างล่าง
ครับไปดอยเห็ดกอนี่ เพิ่น ย่างกายครับผม
นี่ครับ
ถ้าเป็นดอยเห็ดตัวนี้คือว่าจอดรถมาก็ขึ้นหาได้เลยครับ
ถ้าเกิดให้คะแนนจอเลยเราต้องย่างไปอีกประมาณสองกิโลสามกิโลครับ
แม่นครับ
ที่ห้องของเก็บเห็ด มันจะมีถาดนะครับ
ใกล้ฮอดแล้ว
นี่เวลา
นั่นเด้
นี่เดี๋ยวนี้อยู่พักนี่นี่
นั่นเด้พื้นบ่นั่นนั่นมันทางอ่ะ
มันบอก
ได้เห็ดเครื่องตาหน่อยครับ
เดี๋ยวคนอยู่
นั่นเด้มันทาง
ฮอดแล้ว
ฮอดแล้ว
นี่มันใจเขาจะยางหอด
โอ้โห ว่าดอยนี่เห็ดปวกหลายนะว่านะ
อืม
ปีนี้เขาก็ได้หลายอยู่เจอก็ได้
กอก แม่นบอก
บ่แม่น
อ๋อ
ประกอบบ่
บก บกก็มีกันเลย มันเสียงห้าง หัวทางเขาบ่ได้เบา
แม่นนั่นดิ
หัวแดงๆบ่
แม่น ห้อง รถไฟอยู่ข้างหน้า นี่ยางกับหินทรมานแฮงครับผม
แต่ว่าช่วงไหนนี่ก็กับบ่เมื่อยนะครับ
แม่นครับ
เก็บเห็ดแล้วก็เพลินไปเลย
หาทางแล้ว สรุปคลิปที่เดินหรือเปล่า
เล่นบ่
เนี่ยเดินไปแปลน
เล่นกันเลย
นี่ป่ะ
งาน งานไม่ไปถึงบ่
มันบ้าเดินนั่น น่ะเดิน โอ้ยหอดแล้วครับ อ่ะสรุปคลิปครับผม จะได้ยอดหมานครับ เออ
ก็ถือว่าหมานอยู่ครับผม
นี่ครับ
สามารถก่อนสองสามหมื่นที่แล้วคือจะได้หลายกว่านี้อยู่ครับ
ครับสำหรับคลิปนี้บ่าวพุ่งกับบ่าวต้นก็ขอฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับผมจะพอกันกับสองบ่าวเนาะมื้อ
แมน
ผ้าขึ้นดอยเห็ดก่อแดงครับผมเพื่อสีหมานอลังการคือเก่าเนาะ
แมนครับผม แมนครับ
ครับ
เอาละครับสำหรับคลิปนี้สองบ่าวขอตัวลากลับบ้านก่อนครับไว้พอกันคลิปหน้าคลิปใหม่ครับผมสำหรับคลิปนี้บ่าวต้นสวัสดีครับ
บ่าวพุ่มสวัสดีครับ
ทางหน่อยๆทางนานๆเด้อครับผม
ลาไปด้วยเห็ด
เห็ดตะไคร้ครับผม
ตะไคร้ครับผมงามๆอยู่
ไปปิ่งตำแจ่วหอมๆครับนี่
เนียนครับ ไปกลับบ้านครับผม